เอาละค่ะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปทดลองใช้รุ่นคิ้วนะคะ กับ ไอแพด ของเรานะคะ ว่ามันใช้งานยังไงเนาะ ไปเริ่มกันเลย อ่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เปิดสวิตช์ on off ก่อนเลยจ้ะ เปิดเลยจ้ะ เปิด เปิด จากนั้นนะคะ กดตรงนี้ค่ะ กดปุ่มนี้นะคะ กดค้างไว้ค่ะ สามถึงห้า วิ นี่ พอตัวนี้นะคะ มันกระพริบแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยคุณลูกค้าค่ะ กดเข้าตั้งค่านะคะ Bluetooth จากนั้นก็เชื่อมนี้เลยจ้า กดไปเลย แล้วกดจับคู่ค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะคุณค่ะ เห็นป่ะ เห็นจุดกลมๆไหม หูง่ายมาก ง่ายแบบง่ายจัดๆเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะ ง่ายมาก คือเลื่อนได้ดีมากเลยนะ นี่เลื่อนไป เลื่อนไป เข้า YouTube ก็ได้นะคะ เนี่ย นี่เห็นป่ะ นี่ก็เลื่อน นี่เห็นป่ะ นี่ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลง บอกเลยเสถียรสุดๆนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ราคาก็แบบอย่างที่บอกไปนะจ๊ะ ห้าร้อยเก้าสิบบาท เดี๋ยวไปละ ไว้เจอกันใหม่จ้ะ จุ๊บๆ